ประวัติการศึกษาของเธอก็โอเคนะ เคยทำงานหนักมาหรือเปล่า
เคยค่ะ ดิฉันเนี่ยทำงานมาทุกรูปแบบแล้วค่ะ
แต่งานที่เนี่ยไม่เหมือนกับธนาคารที่อื่นนะคะ ที่นี่อาจจะหนักกว่าที่อื่นที่คุณเคยเจอมา
หนักแบบแบกปูนไหมคะ ยกอิฐแบกปูนเนี่ยดิฉันก็ทำได้นะคะ
ไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะ อืม เอาเป็นว่าถ้าคุณไหวเนี่ย อ่า มาเริ่มงานพรุ่งนี้ได้เลยละกันค่ะ
ขอบคุณค่ะ ดิฉันเนี่ยจะทำงานให้เต็มที่นะคะ
เอ่อเถ้าแก่ครับ เข่งนี้ไปร้านไหนดีครับ
อ๋อร้านเจ๊ตองไงรีบไปส่งเลยเจ้านี้ยิ่งขี้โวยวายด้วยถ้าเกิดส่งช้านะ
อ๋อครับ
ไป เออ ใครโทรมาอีกวะ ฮัลโหลครับ
เออเท่าแก่ครับนี่เท่าแก่จะกลับสวนมาไหนครับเนี่ย
ฉันมาส่งส้มที่ตลาดไทยกับตลาดสี่มุมเมืองอยู่เนี่ยอีกสักสองสามวันนะค่อยกลับนะ
โอ้ยสองสามวันแล้วครับเท่าแก่ นี่สวนส้มเราเนี่ยต้องจ่ายเงินเดือนให้ลูกน้องแล้วนะครับนี่ก็ยังขาดอีกสองล้านเออเท่าแก่หาคนให้หน่อยได้ไหมครับ
โอนเอินอะไรกันทำไม่เป็นหรอกเดี๋ยวฉันแวะไปธนาคารเดี๋ยวให้พนักงานเขาโอนให้เลยกันแค่นี้นะ
เรียบร้อยแล้วครับเถ้าแก่
เออเดี๋ยวแวะพาฉันไปทำธุระที่ธนาคารหน่อยนะ
อ๋อจะไปวันนี้เลยเหรอครับ
ก็วันนี้ดิ
เอ๊ะแต่ว่า เอ่อเสื้อผ้า
เออช่างมันเถอะไปไปไป
อ๋อครับได้ครับ
เออไป เออขอโทษนะครับคิวยาวไหมครับ
อ่ายังไม่มีคิวค่ะเชิญนั่งก่อนได้เลยค่ะ ไม่ต้องนั่งก็ได้นะคะ วันนี้จะมาทำอะไรอ่ะ
อ๋อผมจะมาเบิกเงินครับ นี่ครับสมุด
ทำไมมันเหม็นเปรี้ยวขนาดนี้อ่ะ
เออโทษทีนะครับพอดีเพิ่งไปส่งของมาก็เลยเหงื่อออกนิดหน่อย
อืม แล้วจะเบิกกี่ร้อยหรือว่า จะเบิกเบี้ยคนจน
ไม่ใช่นะครับผมจะมาเบิกเงินสดสองล้านครับ
โอ้ย จะเบิกสองล้าน ในบัญชีเนี้ยมีถึงพันหรือเปล่าเหอะ
มีอะไรปลาเสียงดังเชียว
ก็ลุงชาวสวนคนนี้สิคะบอกว่าจะมาเบิกเงินสองล้านนะคะ แต่ดิฉันดูจากสภาพแล้วเนี่ย คงจะมีในบัญชีไม่ถึงพันหรอกค่ะคุณไก่
นี่ลุงถ้าจะมาแกล้งกันเล่นเนี่ยรีบออกไปเลยนะอย่ามาก่อกวน หรือจะต้องให้ฉันเรียกยาม
ผมจะมาเบิกเงินจริงๆนะครับ ไม่เชื่อลองถามผู้จัดการสาขาที่นี่ดูได้ เขารู้จักผมผมนายธนาคารนะ
ดูมันสิคะมันยังไม่หยุดอีกค่ะคุณไก่ แถมยังอ้างว่าเป็นนายธนาคารที่นี่อีกอะ
เห็นทีแบบนี้ฉันคงต้องเรียกยามแล้วหรอมั้ง ยาม ยาม ยาม
มีอะไรกันหรือเปล่าครับโวยวายเสียงดังจัง
ก็นายคนนี้สิคะ อ้างว่าจะมาเบิกเงินในบัญชีสองล้านนะคะแถมยังบอกด้วยว่าตัวเองเป็นนายธนาคารอีกด้วยนะคะ
แถมยังอ้างว่ารู้จักผู้จัดการด้วยนะคะ ดิฉันน่ะกำลังจะไล่มันไปค่ะ
งั้นเหรอครับ สวัสดีครับคุณทีโอ้ยตายแล้วคุณทีมาทำไมไม่บอกผมล่ะครับผมจะได้ทำเรื่องไว้ให้
นี่คุณชนรู้จักไอ้คนสวนคนนี้ด้วยเหรอคะ
นี่คุณ คุณสองคนไม่ดูชื่อในบัญชีธนาคารเขาเหรอครับ นี่คือคุณทีธนาคารลูกค้า วี วี ไอ พี ซีเนตของธนาคารเราเลยนะครับ
เจ๊ต้องตลาดไทยเจ๊หมวยสี่มุมเมืองทำไมอินไม่ไปส่งวะเขาโทรมาโวยวายเนี่ย
เออเท่าแก่ครับ มีนายแบงค์มาหาครับ
อ๋อให้เขาเข้ามาเลย
ครับ
สวัสดีครับเท่าแก่ที
อ้าวว่าไงล่ะนายแบงค์ชนมีอะไรหรือเปล่าล่ะมาหาถึงบ้านเลยเนี่ย
เอ่อคือเราเนี่ยก็รู้จักกันมานานแล้วนะครับผมเนี่ยเลยมีเรื่องอยากรบกวนเท่าแก่ทีหน่อยนะครับ
เออมีอะไรล่ะว่ามา
ก็เท่าแก่ทีเนี่ยฝากเงินที่ธนาคารในบัญชีที่ไหนบ้างล่ะครับ
อ๋อก็มีหลายธนาคารนะ ร้อยล้านบ้างสองร้อยล้านบ้างกระจายกระจายกันไป
อ๋อคือพอดีผมเนี่ย เอ่ออยากเลื่อนตำแหน่งนะครับผมเลยอยากรบกวนให้เท่าแก่ทีเนี่ยรวบเงินธนาคารบัญชีทั้งหมดเนี่ย มาฝากที่ธนาคารของผมเลยได้ไหมครับถือว่าช่วยเหลือผมหน่อยนะครับ
ฝากทั้งหมดเลยเหรอห้าร้อยล้านนะ
ใช่ครับเท่าแก่ทีแล้วผมเนี่ยก็จะให้เท่าแก่ทีเป็นลูกค้า วี วี พี ซีเนตของธนาคารผมด้วยนะครับ แล้วเท่าแก่ทีเนี่ยก็จะได้ดอกเยอะด้วยนะครับ
อืม น่าสนใจอยู่นะ เออได้ได้ได้ถือว่าช่วยเหลือคนรู้จักกัน
ขอบคุณเท่าแก่ทีมากๆเลยนะครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับงั้นเดี๋ยวไงผมขอตัวก่อนนะครับ
ครับผมยินดีครับ
ลูกค้า วี วี ไอ พี ซีรีเนตเลยเหรอคะ
ใช่เลยสิ
ดิฉันขอโทษนะคะ
เออเท่าแก่ทีครับผมต้องขอโทษแทนลูกน้องผมสองคนด้วยนะครับคือถ้าเท่าแก่ทีอยากได้อะไรอยากทำอะไรเนี่ยบอกผมได้เลยนะครับเดี๋ยวผมนี่จัดการให้โดยตรงเลยครับ
ผมไม่รับคำขอโทษหรืออะไรทั้งนั้น ดูถูกลูกค้าแบบนี้เนี่ยผมรับไม่ได้ ผมขอปิดบัญชีทั้งหมดที่นี่ห้าร้อยล้านผมให้เวลาภายในบ่ายสามวันนี้ครับ
เออคุณทีครับใจเย็นๆก่อนนะครับคุณที
อินอินเข้ามาหาฉันหน่อย
ครับเท่าแก่
เราเอารถอะไรมาวะ
อ๋อรถกระบะครับ
กลับไปเอาหกล้อมา ฉันจะมาขนเงินห้าร้อยล้านไปฝากที่อื่น
เออ เท่าแก่ทีครับอย่าทำแบบนั้นเลยนะครับคือเท่าแก่ทีเนี่ยจะให้ผมทำอะไรก็ได้นะครับแต่เท่าแก่ทีอย่าปิดบัญชีนะครับผมขอร้องแล้วนะครับ
ผมจะไม่ปิดบัญชีที่นี่ก็ได้ แต่ต้องไม่มีพนักงานบริการห่วยแตกแบบนี้อยู่
ได้ครับ เดี๋ยวผมจะไล่พนักงานสองคนนี้ออกทันทีครับ คุณไก่คุณปา ผมขอไล่คุณสองคนออกจากธนาคารสาขานี้ เชิญครับ รีบเก็บข้าวของออกไปตอนนี้เลยนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ
ผู้จัดการคะ
ไม่ต้องเรียกผม เรียบร้อยครับเท่าแก่ที ผมไล่พนักงานสองคนนี้ออกแล้วครับ
ก็ดี
เอ่อเท่าแก่ครับรถหกล้อนี่ยังต้องใช้ไหมครับ
ไม่ต้องก็ได้